ตรรกศาสตร์ในคณิต 2 ออกแนวนี้ โจทย์บอกว่าให้ P และ Q เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง แล้วก็เป็นเท็จตามลำดับ ก็หมายความว่า P ได้จริง แล้วก็ Q เป็นเท็จ และเขาก็ถามว่าประพจน์ในข้อใดเป็นจริง ข้อใดจริง ซึ่งแนวที่คณิต 2 ออกเนี่ย มันจะมีแนวแบบนี้ที่เป็นแนวแทนค่าแล้วตอบ แทนค่าแล้วตอบ แต่น้องจะต้องจำตัวเด่นของตัวเชื่อมแต่ละตัวให้ได้ ช้อยที่ 1 มันเป็น P ก็ต่อเมื่อ P แล้ว Q น้องก็จับยัดเลย ซึ่ง P ได้จริง P ได้จริง แต่ Q เป็นเท็จ ท่านมีวงเล็บน้องจะต้องทำในวงเล็บก่อนก็คือก้อนนี้ ซึ่งจริงแล้วเท็จอ่ะมันเป็นตัวหลักพอดีก็คือเขาจะได้เท็จ ทันไหม แล้วก็ก็ต่อเมื่อแล้วก็จริง ทีนี้ก็ต่อเมื่อเนี่ยสิ่งที่พี่ให้น้องจำคือถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกัน อันนึงจริง อันนึงเท็จ อันนึงเท็จ อันนึงจริง สองฝั่งไม่เหมือนกัน เราจะตอบเท็จ แต่เขาถามว่าข้อใดจริง ไอ้นี่ก็ยังไม่ใช่ น้องมาดูช้อย2ช้อย2เนี่ยมันเป็น P ก็ต่อเมื่อ P และ Q น้องก็จับยัดไปเลย ซึ่ง P มันได้จริง แล้วเชื่อมได้ก็ต่อเมื่อ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ มันก็จะเป็นจริงและเท็จ อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าถ้ามีในวงเล็บน้องจะต้องเล่นมันก่อน เล่นตัวนี้ ซึ่งและเจอเท็จเมื่อไหร่ เราจะตอบเท็จเมื่อนั้น แล้วเจอก็ต่อเมื่อ แล้วก็เจอจริง อย่างที่พี่ให้น้องจำเมื่อกี้ว่าก็ต่อเมื่อ ถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกันนะ น้องตอบเท็จ ก็ยังไม่ใช่ ทีนี้มาดูช้อย3ช้อย3เนี่ยมันเป็น P ก็ต่อเมื่อ แล้วก็เป็นนิเสธ P และ Q น้องก็จับแทนไปเลย ซึ่ง P ได้จริง เห็นไหมมันเป็นการแทนค่าปกติ แต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ Q เป็นเท็จ แต่ว่าตรงนี้น้องดูดีนะ P เป็นจริงนิเสธ P มันจะต้องได้เท็จ และ Q ที่ได้เป็นเท็จ ซึ่งถ้าน้องดูในวงเล็บและเจอเท็จเมื่อไหร่ มันจะตอบเท็จเมื่อนั้น แล้วก็เป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จ มันก็เหมือนเดิมก็คือก็ต่อเมื่อถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกัน เราจะตอบเท็จ ก็ยังไม่ใช่ ทีนี้ต้องมาวัดกันที่ช้อย4กับช้อย5แล้ว มันจะเป็น Q ก็ต่อเมื่อนิเสธ P หรือ Q ซึ่ง Q ได้ใครนะ ได้เท็จ แล้วเจอก็ต่อเมื่อ P อ่ะเป็นจริง แต่ว่านิเสธจริงอ่ะ มันจะได้เท็จ แล้วก็หรือเท็จ ซึ่งไอ้เจ้าเท็จหรือเท็จอ่ะ มันเป็นตัวหลัก มันจะได้เท็จ เป็นตัวหลักของหรือ เจอแล้วน้อง มันก็จะได้เท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ซึ่งถ้าก็ต่อเมื่อสองฝั่งมันเหมือนกันอ่ะ ตอบไอ้นี่คือสองฝั่งเหมือนกัน น้องจะตอบจริงทันที แสดงว่า choice ที่ใช่อ่ะ choice ที่4เรียบร้อย